สวัสดีครับ พบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ กับช่วงเวลาดีๆเช่นเดิมเลยนะฮะ ห่างหายกันไปหลายวันต้องขออภัยพี่ๆด้วยเนื่องจากติดภารกิจนะครับอาอย่างไรก็ตามนะฮะวันนี้ต้นมีของมาให้กับพี่ๆเนี่ยได้รับชมกันรับรองเลยว่าถูกใจแน่นอนครับ ก่อนไปรับชมนะฮะฝากพี่ๆกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับให้กำลังใจกันละกันด้วย แล้วก็พี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องเชิญชวนเลยนะครับ กดติดตามช่อง Subscribe ไว้ได้เลย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ แล้วก็สำหรับการสั่งซื้อ สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรก แอทบุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค แล้วก็ช่องทางที่สองนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อที่เบอร์โทรนี้ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ พร้อมแล้วนะครับสำหรับของสวยๆก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
สร้อยคอเพชรลายหัวใจนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร สองร้อยยี่สิบเก้า เม็ด รวม เจ็ดจุดศูนย์สาม กะรัต น้ำหนักรวม หกสิบสองจุดหกเก้า กรัมนะครับ ความยาวสร้อยเนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดห้า นิ้ว ราคาขายสุดคุ้มมากๆ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท นะครับ แค่ตัวเรือนทองกับเพชรเนี่ยก็ไม่ได้แล้วคุ้มแล้วก็ถูกจริงๆเลย ชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะทำนะครับแบบเพชรครึ่งหน้า โดยที่ความยาวเขาจะเป็นความยาวซึ่งโชว์ความสวยงามของหน้าเพชรแบบเต็มๆเลย เพชรที่ประดับขาวเล่นไฟดีนะครับ แล้วก็ตำหนิน้อย รับรองเลยว่าซื้อแล้วได้กำไรแน่นอนสำหรับสร้อยเส้นนี้เหมาะมากๆเลยกับการไว้ใช้ใส่ออกงานสำคัญสำคัญนะครับ ค่อนข้างเห็นชัดและที่สำคัญเลยนะครับ เพชรสวยแล้วก็แวววาว ตัวเรือนนะครับจะทำด้านบนยอดนะครับ ด้านหน้าสุดเนี่ยเป็นรูปหัวใจสวยหวานลงตัว ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนตะกร้าดอกไม้นะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชร สามสิบห้า เม็ดรวม หนึ่งจุดศูนย์สาม กะรัต น้ำหนักรวม เก้าจุดเจ็ดสี่ กรัมนะครับ ขนาดแหวน ห้าสิบเอ็ด ราคาขายถูกอีกแล้วเพียง สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถูกมากๆเลยนะครับ ชิ้นนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานเลย ซึ่ง ราคาดีมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญงานมีดีไซน์งานสวยอีกด้วย ชิ้นงานนะครับทำเป็นตะกร้าเพชรนะครับ แล้วก็ประดับด้วยดอกไม้ ทั้งดอกไม้เนี่ยจะประดับทั้งอัญมณีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทับทิมมรกตแล้วก็ตัวเพชรลงตัว ดูหวานดูน่ารักนะครับ ใส่ขึ้นนิ้วเนี่ยก็เห็นชัดเต็มหน้านิ้วแบบนี้เลย เป็นแหวนเต็มหน้านิ้วแบบราคาเบาๆ เบาจริงๆ แล้วก็พี่ๆนะครับ ที่ชอบงานหวานๆ งานที่มีดีไซน์แปลกตาดูแล้วไม่เหมือนใคร ชิ้นนี้ไม่อยากให้พลาดเลย ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชรแถวงานเก่านะครับ ตัวเรือนปาหะประดับเพชร รวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ตังแบ่งเป็นเพชรเกสรนะครับ เม็ดยอดด้านบนเนี่ย ห้า เม็ดรวม ห้าสิบห้า ตัง แล้วก็ประดับด้วยเพชรเกสรอีก สิบหก เม็ดรวม ยี่สิบหก ตัง น้ำหนักรวม สี่จุดเจ็ดหนึ่ง กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบเอ็ด ราคาขาย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท งานเก่าแท้ๆนะครับ แล้วก็มาในสภาพที่ดี เพชรที่ประดับนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นเพชรสีออกนวลนะครับ จะติดนวลแล้วก็ในส่วนของข้างในนะครับ สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยมีความแวววาวมีประกายชัดเจนครับ เพชรเก่าเล่นไฟวิบวับ แล้วก็ได้ราคาที่ถูกได้เพชรเม็ดใหญ่อีกด้วย สำหรับพี่ๆนะครับที่ชอบแล้วก็สะสมงานเก่ารักในงานเก่าอยู่แล้ว แหวนเพชรแถวดีไซน์เก่าดีไซน์แบบวินเทจชิ้นนี้นะครับ ก็น่าจะตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าใส่แล้วดูมีคุณค่านะครับ แล้วก็ใส่แล้วดูโดดเด่นไม่เหมือนงานสมัยใหม่แน่นอน ซี เอฟ ได้เลยครับ กำไลเพชรกิ้งนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร สิบสอง เม็ดรวม สี่สิบแปด ตังค์นะครับ น้ำหนักรวม สิบสามจุดหนึ่งเก้า กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดศูนย์ เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้ม สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เป็นงานจิวเวลรี่น่ารักนะครับ แล้วก็ร่วมสมัยมากๆเลย การใส่ง่ายครับ ด้านท้องวงเนี่ยเขาจะทำเป็นตัวล็อกนะครับ สามารถเปิดแล้วก็ง้างออกใส่จากด้านท้องวงเนี่ยเรียกได้ว่าสะดวกสบายแล้วก็ใส่ง่าย สภาพนะครับของโดยรวมของชิ้นงานเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดี ก้านกำไลทำเป็นหลอดนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะทำเป็นรางเลื่อนนะครับ ซึ่งประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อย นำมา ประดับนะครับใน รูปทรงตัวเรือนนะครับ เป็นรูปทรงเลขาคณิตต่างๆ อยู่บนรางเลื่อน น่ารักจริงๆ ชิ้นนี้นะครับ สำหรับพี่ๆที่ชอบงานน่ารักน่ารักกำไลเพชรกลิ้งเนี่ย น่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับ เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานเลยที่น่าจะชื่นชอบกันนะครับ เพราะว่าใส่ง่ายและที่สำคัญดูมีอะไรดูมีลูกเล่น ซี เอฟ ได้เลยครับ ข้อมือลูกปัดทวาราวดีเกาะทองนะครับ ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยลูกปัดทวาราวดีหลากสีหลากชนิดน้ำหนักรวม หนึ่งสิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด กรัม ความยาว สิบแปดจุดห้า เซนติเมตร ปรับความยาวได้นะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดห้า เซนติเมตร ราคาขาย สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้นะครับได้เม็ดลูกปัดซึ่งแพงมากๆเลย พี่ๆนะครับที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญลูกปัดเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะครับว่า อ่าเส้นเนี้ยจะมีอยู่เม็ดหนึ่งเรียกว่าลายแตงโมนะครับ ซึ่งตอนนี้ต่างชาตินะครับมากว้านซื้อเลย เพราะว่าลายแตงโมเขาขายกันนะครับ ทั้งเส้นเลยแบบเป็นสร้อยคอเนี่ยเขาขายกันหลักแสนเลยที่ต่างประเทศเนี่ยครับเม็ดเขียวๆเป็นลายแตงโมเนี่ยครับสำหรับพี่ๆที่สะสมแล้วก็เล่นงานลูกปัดชิ้นนี้นะครับ ได้งานเก่าได้เม็ดเก่าแท้ๆแล้วก็มีราคาสูงสภาพนะครับ ชิ้นงานเนี่ยสภาพดีกระเป๋าทองที่นำมาเกาะเป็นฝาครอบเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ดี หน้ากว้างของลูกปัดเห็นชัดและที่สำคัญเลย ได้ลูกปัดเม็ดใหญ่ในราคาเบาๆ น่า ซี เอฟ มากๆ กดสั่งซื้อได้เลยครับ จี้ไอ้ไข่แกะสลักกรอบทองนะครับ กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไอ้ไข่จะถูกแกะสลักจากลาพิสลาซูลี่ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นนะครับ ห้าจุดห้าศูนย์ กรัม หน้ากว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สามจุดสาม เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท งานดีไซน์น่ารักนะครับ แล้วก็ไอ้ไข่นะฮะ มีพี่ๆหลายท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์นะครับ แล้วก็ศรัทธาในไอ้ไข่ ชิ้นนี้งานดีไซน์สวยใช้ลาพิสลาซูลี่มาแกะสลัก แล้วก็กรอบทองเนี่ยได้ทองดีนะครับ แล้วก็มีลวดลายพันพฤกษาสวยงาม อ่อนหวานละมุนตา แล้วก็ขนาดใช้บูชาได้ในชีวิตประจำวัน ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชรแถวครึ่งหน้านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาวประดับด้วยเพชร ห้า เม็ดรวม แปดสิบ ตังค์ น้ำหนักรวม สามจุดห้าสอง กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายสุดคุ้ม สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้นะครับ คุ้มแน่นอนเพราะว่าพี่ๆจะได้เพชรใหญ่ เพชรวัดหน้าเพชรเนี่ยได้ตกเม็ดละประมาณ สิบหก ตังค์นะฮะ แล้วก็เพชรขาวเล่นไฟดี ตำหนิน้อยมาในตัวเรือน ดีไซน์เรียบหรูดูดี แล้วก็เหมาะกับการใช้งานแบบใส่ติดนิ้ว พี่ๆหลายท่านนะครับที่อาจจะทำงานนะครับ แบบเรียบร้อย เช่นข้าราชการนะครับ หรือพนักงานนะครับที่ต้องการเครื่องประดับแบบเรียบๆนะครับ เน้นการใช้งานได้บ่อยๆ ทั้งการใส่ทำงานหรือใส่ออกงานได้ แหวนเพชรแถวตอบโจทย์แน่นอนครับ อ่า ชิ้นนี้ได้เพชรเม็ดใหญ่นะครับ แล้วก็เพชรสวย เพชรเล่นไฟดีที่สำคัญเลย ดูเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะว่าได้ งานนะครับที่ซื้อแล้วได้ใช้งานแบบจริงๆนะครับซื้อแล้วคุ้มแน่นอนหน้ากว้างเวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วนะครับก็จะได้หน้ากว้างนะครับกำลังสวยแบบนี้เลยเห็นไหมครับตรงกลางเขาก็จะยกช่อขึ้นมาเพื่อให้เพชรดูเด่น ซี เอฟ เลยครับ ข้อมือเพชรฉลุลายงานเก่านะครับตัวเรือนเนี่ยจะเป็นปาหะประดับเพชรนะฮะรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง กะรัตแบ่งเป็น เพชรเกสรนะครับเม็ดใหญ่เลย สิบเอ็ด เม็ดรวม หนึ่งจุดสี่เก้ากะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบนะครับอีก สี่สิบหก เม็ดรวม หกสิบสอง ตังน้ำหนักรวม หนึ่งสิบห้าจุดสามสอง กรัมความยาว สิบเจ็ด เซนติเมตรราคาขายส่งต่อเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถูกคุ้มดีแค่ค่าเพชรก็ไม่ได้แล้วและได้เพชรเม็ดใหญ่อีกด้วยครับในส่วนของเพชรขาวเล่นไฟดีตำหนิน้อยแล้วก็ในส่วนของชิ้นงานนะครับเป็นลายพันธุ์พฤกษาซึ่งมีความอ่อนหวานลงตัว ชิ้นงานนะครับเป็นของเก่าซึ่งมีความละเอียดละออมีความประณีตนะครับในตัวเรือนรวมถึงเพชรเก่าเนี่ยก็จะขาวแล้วก็เล่นไฟวิบวับครับยิ่งถ้าใช้นะครับสำหรับการใส่ออกงานเวลาเจอแสงไฟในตอนกลางคืนเนี่ยรับรองเลยว่าถูกอกถูกใจพี่ๆหลายท่านแน่นอนเพราะว่านอกจากจะได้ชิ้นงานตัวเรือนสวยๆหวานๆแล้วนะครับยังได้เพชรเล่นไฟแล้วก็เป็นของเก่าอีกด้วยกด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับที่ให้ความเมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาในทุกๆช่องทางเลยทั้งการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็พี่ๆที่สั่งซื้อ ซี เอฟ ของนะครับผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านรวมถึงพี่ๆที่มารับชมมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านครับร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ เจ เจ MALL ชั้นหนึ่งห้อง เอฟ ยี่สิบ เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะครับวันเสาร์อาทิตย์ถ้าพี่ๆสะดวกมีเวลาว่าง เรียนเชิญมาพบกันที่หน้าร้านได้ครับวันนี้นะครับต้นกับนิกนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งเรามาพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกทีแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย